วันนี้ไปทำงานแต่เช้าค่ะิ่งจะ6กโมงเช้าตื่นไปทำงานแล้วจะพานักเรียนไปเล่นกีฬานอกเมืองค่ะ Today very early morning on Saturday get up and go We take the boy team to the camel r today y e p invitation camel r invitation ตื่นแต่เช้ามาแล้วบัสมารับแล้วค่ะ o ม่ค่อยแพ t เล t or a n y บ h i not g n us p แ e ้เล่ n กันนะบิงกันลอง we don't need anything we just need to go yeah. <laughs> yeah get everything in there whatever we have นบัสก็มีที่นักเรียนใส่เยอะแยะตลอ o รูมบั s <laughs> Let's go. In the bus. You can hear come with your boy, you See my boy. Good morning, guys. We are ready? Yeah. Right there. Yeah. Oh my god. Oh. Good, yeah. good, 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 good. Very good.

เพื่อนเพื่อนวันนี้ไปแต่เช้าจริงจรวันนี้จะเป็นวันที่ใช้เวลาอย่างน้อยก็นั่นแหละก่อนจะเสร็จก็ประมาณบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองโงนั่นแหะค่ะโชคดีเรามี บัสไดรเวอร์มารับเราแต่เช้าเลยค่ะนี่ราคาชีวิตโคตตามเดนเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะแต่ก็สนุกสนานเนะาะไปแล้ววันนี้ใช้เวลาขับเกือบชั่วโมงละค่ะเพื่อนๆไปเลยจ้า